สวัสดีค่ะ Mona จีนจีนออนไลน์ค่ะ ในคลิปนี้นะคะ เราก็มาดูค่ะตัวอย่าง เจ็ด ประโยคนะคะ ที่ไว้พูดในร้านเหล้ากันนะคะ มาดูประโยคแรกกันเลยค่ะ นั่นก็คือ少喝点吧นะคะ少喝点吧นะคะ แปลว่าดื่มน้อยๆหน่อยนั่นเองนะคะคำว่า少เนาะแปลว่าน้อยนะคะ喝แปลว่าดื่มอ่ะ点ก็คือแบบนิดหน่อยนะคะ ดังนั้นเนี่ย少喝点吧นะคะ แปลว่าดื่มน้อยๆหน่อย ประโยคที่สองค่ะ我要和你干一杯นะคะ我要和你干一杯นะคะก็คือฉันเนี่ยอยากจะชนกับคุณสักแก้วหนึ่งนั่นเองนะคะอ่ะคำว่า干เนาะหรือว่าแบบ干杯นะคะ มันจะแปลว่าหมดแก้วเลยนะคะ ดังนั้นเนี่ยเออเราก็จะมาใช้กับคำว่า干杯นะคะ ในการแบบไว้ชนแก้วนั่นเองอ่าต่อไปนะคะ你别喝太多酒你别喝太多酒นะคะคือคุณอย่าดื่มเหล้ามากเกินไปนะคะ หรือว่าเป็นการบอกเออคุณอย่าดื่มมากไปนั่นเอง ประโยคที่สี่ค่ะ我能请你喝一杯吗我能请你喝一杯吗นะคะคือฉันเนี่ยจะขอเลี้ยงคุณสักแก้วได้ไหม นั่นเองนะคะคือคำว่า请เนาะอาจจะแปลว่าแบบเลี้ยงก็ได้นะคะ มาจาก请客นั่นเองนะคะอ่านั้นก็คือ请你喝一杯นะคะ จะขอเออเลี้ยงคุณเนี่ยดื่มสักแก้วหนึ่งได้ไหมอ่าต่อไปค่ะประโยคที่ห้านะคะนั่นก็คือ你手机号码是多少อ่าประโยคนี้นะคะก็สามารถไว้ไปขอเบอร์ได้นะคะ เราถูกใจคนไหนนะคะในร้านเหล้าอ่าก็จะใช้ประโยคนี้ได้เลยนะคะ你手机号码是多少นะคะก็จะแปลว่าโทรศัพท์ของคุณนะคะใช้เบอร์อะไรหรือว่าคือเบอร์อะไรนั่นเองอ่าต่อไปนะคะประโยคที่หก可不可以给我微信号码可不可以给我微信号码นะอ่าเพิ่มเบอร์มือถือไปแล้วนะคะ เราก็มาเพิ่ม ไอ ดี WeChat กันดีกว่าอ่าถ้าเกิดใครอยู่เมืองจีนเนาะแล้วก็มี WeChat นะคะ สามารถไปเพิ่ม WeChat ของอีกฝ่ายได้เลยนะคะ可不可以给我微信号码นะคะก็คืออ่าคุณสามารถให้ ไอ ดี WeChat ของฉันได้ไหม สุดท้ายค่ะเราก็จะขอนั่งใช่ไหมคะ ถ้าเกิดเออเราเนี่ยอยากนั่งกับเขาหรือว่าอยากนั่งในที่ตรงนั้นนะคะ ก็จะถามว่า这个座位有人吗这个座位有人吗นะคะก็คือที่นั่งตรงนี้เนี่ยมีคนนั่งไหมนะคะก็คือคำว่า座位เนาะแปลว่าเออที่นั่งนั่นเองนะคะ有人吗ก็คือแบบมีคนไหมนั่นเอง ใครที่จะเข้าร้านเหล้าที่จีนนะคะ ก็จำแล้วก็นำไปใช้ได้ค่ะ